สวัสดีครับ เพราะเทคโนโลยีอยู่ใกล้แค่มือคุณ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบจับยึดชิ้นงานหรือหัวชักนะครับ ที่ใช้สำหรับงานกลึงบนเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ผมขอประกอบคำบรรยายด้วยวิดีโออันนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น Toplus นะฮะ อันนี้เป็นของเยอรมันนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะหัวชักนะครับ ที่กำลังใส่เข้าไปนี่คือตัว clamping head หรือ collet นะครับ เป็นวิธีการ quick change นะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานนะครับ จับใส่เข้าไปนะฮะ ชัก clamp นะฮะ แล้วก็ทำการกลึงนะครับ ซึ่งระบบจับยึดประเภทนี้จะเป็นลักษณะของ pullback system ก็มีแรงจับยึดทั้งแนวแกนและก็แนวรัศมีของชิ้นงาน ทำให้ชิ้นงานเนี่ยจะถูกจับยึดด้วยความมั่นคงนะฮะ จับได้แรงมาก ยังผลทำให้การกลึงเนี่ยสามารถกลึงได้อย่าง heavy cut ก็คือว่าสามารถที่จะเพิ่ม feed rate หรือว่า cutting condition ได้นะฮะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของเครื่องด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างนี่เป็นลักษณะของการ grooving นะฮะ ตัวกัดร่องนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่ามีหัวชักประเภทนี้เราเรียกว่าเป็น collet chuck นะครับสำหรับนำมาทดแทนชักที่ติดมากับเครื่องที่เป็น standard นะครับ อันนี้คือลักษณะของการ unclamp นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยน diameter ของงานนะฮะ diameter จับยึดเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ถอดออกแล้วก็เปลี่ยน diameter เข้าไปนะครับ diameter งานใหม่นะ โดยไม่ต้องมีการจะเห็นว่าเราไม่ต้องมีการ set up เลยทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Quick Change อยู่แล้วนะครับ ค่า repeatability ในการเปลี่ยน clamping head เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้า ไมครอนนะครับ ในทางปฏิบัติผมทำไว้อยู่ที่ประมาณ สอง หรือ สาม ไมครอน ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของตัวเครื่องกลึงของเราด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้เป็น โอ พี ยี่สิบ นะฮะ หลังจากที่เรากลึง โอ พี สิบ แล้วเราก็ใช้ตัว clamping head ตัวเนี้ยกลึงงานสำหรับทำ operation ถัดไปก็คือเราเรียกว่าเป็น โอ พี ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ